สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม วันนี้เราพามาเบิง ไผ่บงหวานนะครับ รับประทานสดได้เป็นเบอร์3นะครับ400กอ บริเวณนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างก่อน ตอนนี้เราอยู่กับสวนไผ่บงหวาน วันนี้วันที่ 7ครับ7 ธันวาคม 2567นะครับจะสิ้นปีละ คือเราจะทำไว้ให้ลูกค้า ได้กินประมาณช่วงเดือนมกรา จะสะสมอาหารอีกสักเดือนหนึ่งนะครับในการ พวกทำโครงสร้างใบเขายังออกกลางไม่เต็มที่ เขาก็จะแทงหน่อไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ครับ ก็รออีกสักเดือนหนึ่งถึง2 เดือนประมาณนี้ครับเดือน2 เดือน น่าจะไม่เกินนี้นะ ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปในชมในสวนนะครับเดี๋ยวจะชมเดินเล่นในทุกล็อก หรือว่าสักล็อก <laughs> ไอตอนนี้ผมยังสางไม่เสร็จนะครับ คือบริษัทที่นี่คือเก็บออกยังไม่หมดเพราะว่าตอนนี้กำลัง ขนออกไปอยู่แล้วก็ผมบ่ได้เข้ามาเลือกเองทุกลำเนาะผมให้ ไอเด็กๆเพิ่นที่ว่ามาซอยครับเพิ่นเป็นคนเลือกนำไปก่อน เดี๋ยวผมก็จะมา ไอเลือกเอาอีกทีนึง ก็คืออย่างเงี้ยครับสมมติว่าอย่างเงี้ย ลำนี้มีอยู่1 2 3 4มันไม่สวยต้นหนึ่งใช่ไหมครับอย่างต้นเนี้ยครับเดี๋ยว ต้นเล็กผมก็จะมาสับออกแล้วก็มีเสียมสับเสียมตัดอยู่ครับแล้วก็ตัดออกให้มันเหลือสัก4อัน4ต้นพูดผิดครับ4ลำ ประมาณนี้นะครับ ก็ พามาเบิ่งก่อน ได้เดินขึ้นมาชมสวนพอดีครับก็เลยพากันมาพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเลยก็ห่างหายจากการลง YouTube มานานละ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาไปลงช่อง YouTube นะครับ ไร่บุญตาของเรานะฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บางทีผมบ่ได้ตอบนะครับ ต้องขอโทษหลายๆ อันลูกค้าสนใจหรืออยากเข้าชมสวนหรืออยากดูอะไรก็โทรมาเลยครับสนใจต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ไผ่หรือว่าหน่ออยากกินสดอยากชิมดูครับแบบไม่เคยกินมาก่อนก็อยากชิมดูเนาะก็ ให้แนะนำให้โทรมาเลยนะครับ 0931619256 นี่เป็นเบอร์ส่วนตัวผมเอง สามารถติดต่อได้ตลอดครับ ยกเว้นกลางคืนเวลาหลับเวลานอนก็อย่าโทรมาครับ <laughs> โอเค นะครับ ก็โทรในเวลาทำการอย่างนี้แหละครับ อย่างเนี้ยครับเหลือเยอะใช่ไหมครับ เหลือเยอะเยอะเยอะเกินไปแล้วก็ค่อยมาเอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกอีก นะครับ พอดีเด็กน้อยเพิ่นก็บอกกล้าออก แต่ละปีผมก็ให้ทำอย่างนี้แหละครับแบบ ให้เพิ่น ตัดไปก่อนเลยเพราะผมไม่มีเวลามาดูแลครับไปทำอย่างอื่นไปขายของไป ทำนู่นทำนี่ไปสวนยางไปเก็บ โอ้ย สมปีเวียกครับขายของตลาดนัดไม่ค่อยได้อยู่ครับ เอาก็ให้เพื่อนเฮ็ดไปก่อนบ่เป็นหยังครับ แล้วก็ค่อยมาสับเลือกลำอีกทีนึงตอนนี้คือพามาดูก่อนนะครับ อย่างเงี้ยครับนี่ พามาชมกันก่อน เงี้ยเด็กเพิ่นก็ยังเฮ็ดบ่แล้วเฮีย ยังทำไม่เสร็จ อ๋อแล้วก็ จะมีแบบ ผมเอาเชือกแดงมัดไว้ให้เนาะ มัดไว้แบบไม่ต้องให้ มาแบบมาทำอะไรเลยไม่ต้องมาสางกิ่งไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมจะเอาไว้ต้นพันธุ์มีแต่ลำใหญ่ๆนะครับผมจะเอา เขียนบ่มีขวดบ่มีอย่างเลยครับเด็กน้อยเพิ่นสงสัยเก็บไปเบิดละ สมมติว่าจังครับ ดูนะครับ เดี๋ยวนะโอ้ยนะครับลำใหญ่ๆอ่ะเอา2 นิ้ว3 นิ้วนะครับ นี่ ลองเอานิ้วตัวเองขึ้นมาครับมีลำ2 นิ้ว3 นิ้ว ผมเก็บไว้ให้ลูกค้าโดยเฉพาะ บางทีนะครับ อย่าง บางทีได้สักนิ้วครึ่งหรือว่านิ้วเดียวมันเผื่อมีผสมมานะครับแต่ผม บอกไว้ในที่นี้เลยก็คือเขาจะโตมาก็จะเป็นกอเป็นลำใหญ่เหมือนกันหมด แต่เราคัดแล้วครับลำไผ่ที่สวนนะ คัดให้ลูกค้าแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าลำใหญ่จะเป็นเบอร์9เป็นเบอร์2นะครับ หรือว่าลำเล็กจะเป็นเบอร์3อย่างนี้ไม่ใช่นะเพราะลำแต่ละเบอร์3นะครับ เบอร์3ผมมั่นใจนะแล้วก็ เสื้อ ที่ตัวเองทำมาเสื้อในตัวเองที่ทำมาครับ เบอร์3นะสามารถใหญ่กว่าเบอร์9เบอร์จัมโบ้อะไรได้หมดเลยครับ มันมีค่ากันไปหมด มีเล็กมีใหญ่ แล้วก็ออกดีที่สุด ออกดีกว่าทุกเบอร์ นะครับ สำหรับ สวนผมนะผมมีทุกเบอร์แหละครับอยู่ในสวนผมนะ แต่ผม ไม่ได้มาเชียร์ขายหรือว่าไม่ได้มาอะไรนะครับอันนี้ผมให้ความรู้เนาะคือเบอร์3เนี่ยครับเขาจะมีหน่อเล็กหน่อใหญ่ เหมาะมากเหมาะในการปลูกไว้รับประทานหรือว่า ปลูกไปขายอะครับ ไอ้เบอร์9เบอร์2อะไรไม่เหมาะเท่าไหร่ในการจะปลูกขายหน่อมัน แทงออกน้อยครับ แต่เขาจะออกเน้นๆหัวใหญ่ในข้อดีของเขา ออกน้อยแต่ออกใหญ่ๆเน้นๆสวยๆแต่เราไม่ได้กินสวยเวลาเราไปขายเราขายเป็นกิโลครับ <laughs> ผมแนะนำให้ปลูกเบอร์3นะครับ ถ้าจะเอาไปปลูกเยอะๆไปขายหน่อนะเหมือนผมอย่างนี้ เหมือนสวนเราอย่างนี้ครับ ผมก็เก็บ ไปขายตลาดนัดผมเป็นพ่อค้าตลาดนัดอยู่ตั้ง10 ปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็ย่างเข้าน่าจะปีที่11ปีที่10ที่11เพราะว่าผมก็อยู่กับตลาดนัดมานานครับ ก็พอจะรู้ว่า ไอ้แบบไหนจะขายดีเพราะส่วนมากนะลูกค้าเขาบางทีเขา มีโจทย์นะครับแบบบางคนอยากเอาไปลวกจิ้มน้ำจิ้มน้ำพริกอย่างครับเขาก็อยากได้หน่อเล็กๆหน่อย จะกินง่ายครับ ไอ้อย่างหน่อใหญ่ๆเขาก็จะเอาไปผัดอย่างเงี้ยครับก็คะกันแต่ถ้าเป็นเบอร์9ไปเลยใช่ไหมเขาหน่อใหญ่หน่อแบบเนี้ย สมมติว่าหน่อใหญ่แบบนี้หน่อใหญ่แบบเนี้ยอ้าว ก็ได้ทำเมนูไม่กี่เมนูหรอก แต่ถ้าเป็นหน่อเล็กบ้างผสมบ้างเอาไปแกงเอาไปต้มเอาไปลวกจิ้มน้ำจิ้มน้ำพริกอะไรเงี้ย โอ้แจ๋วครับ แต่เบอร์9เบอร์2อะไรมันเน้นใหญ่ไปเลย บางทีลูกค้าก็ซื้อยากนะ สมมติว่า หน่อ2หน่อโลอย่างเงี้ยครับลูกค้าก็ไม่อยากได้แล้ว หน่อ2หน่อโล70 บาทมันดูแพงครับแต่ของผมนี่โลนึงได้เป็น10หรือว่า7หน่อครับถ้าคัดเน้นๆอย่างเงี้ยคัดเน้นๆเน้นๆอย่างเงี้ย ประมาณ7หน่อ ค้ากันนะเอาเล็กผสมใหญ่แต่ถ้าจะเอาเล็กหมดเลยโอ้โหเป็น10อัพครับ แล้วคนจะซื้อไหนล่ะครับ <laughs> จะซื้อแค่หน่อ2หน่อ70หรือจะซื้อเป็น10หน่อ70ก็ประมาณนั้นครับ ซื้อง่ายครับ หน่อเล็ก อันนี้สำหรับผมนะแต่ท่านอื่นผมไม่รู้ว่ายังไงนะครับอันนี้คือส่วนตัวจากประสบการณ์ที่ผมไปพบ กับลูกค้ามา อันนี้ผมออกตัวไว้ก่อนเดี๋ยวหาว่าผม มาโม้มาคุยอีกเนาะ <laughs> สนใจเข้าชมสวนก็ได้นะตอนนี้จะดูแบบ แห้งแล้งแห้งแล้งแบบแล้งแล้งเพราะเราไม่มีใบไม่มีอะไรคุมเลยครับเดี๋ยวโล่งๆไปหมดเลยอีกสัก2 เดือนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเดือนละครั้งก็ได้เอา ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตาม เดือนละประมาณครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าเขาจะเขียว สวยครับ นี่ อย่างเงี้ยเยอะจัด <laughs> เอาเราต้องมาสับออกครับ สับออกเพราะว่าเราจะเอาไปทำต้นพันธุ์ไม่ได้แล้วนะ เราจะไปแบบเนี้ยจะทำต้นพันธุ์ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรใช่ไหมเพราะว่า ไอ้เด็กครับเขา ลิตาออกละตาที่มันจะแตกกิ่งแตกใบออกมาครับเขาได้ลิออกหมดละเขาได้สับออกสางออกเขาเรียกสางกอครับ นี่ แบบนี้เราก็สับทิ้งประมาณสัก 3-4 ต้นแต่ส่วนมากถ้าเป็นผมมาเลือกจริงๆผมก็ไม่ออกหมดนะครับ แบบต้นไหนห่างกันอย่างเงี้ยผมก็ไว้เลยแล้วก็เน้นปุ๋ยเขาเอา ปุ๋ยผม ที่สวนใส่ ขี้ไก่แกบนะครับกำลังสั่ง ไก่แกบรอบนี้มา600 สอบเพราะว่าต้องใส่ตรงนี้400เพราะว่า กอหนึ่งใส่ต่อ1กระสอบนะครับกระสอบหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ 25-30 บาท ราคาบอกได้ประมาณนี้ครับช่วงนี้นะ เราไม่รู้ว่าราคาไหนเราบอกกว้างๆไว้ก่อน 25-30 บวกลบครับ เพราะตรงนี้จะใส่ ไอ้400ถุง จะไปใส่ข้างบนประมาณ200เพราะว่ามีของเก่าเหลืออยู่ประมาณ50แต่ข้างบนจะไม่ใส่ถึงสอบ อาจจะใส่ ไอ้ 2 สอบต่อ 3 ต้นอย่างเงี้ยครับมันก็จะย่นลงมานิดนึง3 กอต่อ 2 สอบ นะครับ นี่ไง ที่เรารัดไปเงี้ยเด็กเขาก็จะไม่มาเพราะ เราคัดไว้ทำต้นพันธุ์นะครับเยอะอยู่เยอะกออยู่ครับใครสนใจก็ทักไว้นะครับเพราะว่าผมเริ่มทำแล้ว แต่กิ่งเบอร์9เดี๋ยวรอจากทำนี่เสร็จเดี๋ยวผมจะไปตอนกิ่งเบอร์9นะครับ เบอร์3ไม่ได้ตอนกิ่งนะครับ เนี่ย มานี่ เดี๋ยวเบอร์9นี่อาจจะทำกิ่งอย่างเดียวปีนี้ครับ ต้นน่าจะ ต้นเง่าแบบอย่างนี้ไม่น่าจะไม่ได้ทำแต่เบอร์3ทำแต่เง่าอย่างเดียวนะครับไม่ได้ทำกิ่ง เบอร์2ก็มีเบอร์2ก็ทำเง่าอย่างเดียวนะครับไม่ทำกิ่ง นี่โอ้ยเด็กเขาไม่ออกเลยครับ <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา มาทำใหม่เด็ก บางทีเด็กน้อยเพิ่งกระยานเนาะยานผมว่าเอาออกเยอะอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยเห็นไหมต้นไม่สวยก็ไม่เอากล้าออกครับ นี่ มา พาเดินไปเบิ้งนะครับเนาะเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างบนมาสลับกันไปครับ อันนี้ผมไม่ได้เก็บนะ มันจะล้มครับผมก็เลยมัดรวบไว้ หน่อเล็กเยอะ เบอร์3ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันไม่ได้ แบบ เสมอเหมือนเบอร์9เบอร์2เท่าไหร่ข้อที่แบบ ข้อที่แตกต่างเพิ่น ถือว่าเป็นข้อที่แตกต่างเนาะจะเรียกข้อดีข้อเสียไม่ได้หรอกครับแต่ละเบอร์ก็มีข้อดีของเขาต่างหากเนาะ มีข้อดีมีข้อเสียหมดผมจากประสบการณ์ครับ เบอร์9กับเบอร์2นะ ออกหน่อมาสวยครับ แต่ไม่ดก ออกลูกไม่เยอะแต่เวลาออกมาแล้วออกเน้นๆใหญ่ๆแต่ถ้าปลูกไว้กินก็ดีครับ ปลูกไว้กินแต่ถ้าปลูกขายผม ส่วนตัวไม่ชอบครับไม่ชอบแต่ปลูกกินสัก5 กอ 10 กอ หรือปลูกไว้ดูครับโอเคอยู่เพราะลำต้นเขาสวยครับสูงเป็นร่มเป็นเงาได้ดี เบอร์3ก็ดีครับแต่มันมีกิ่งเล็กกิ่งอะไรเนี่ยนี่ออกหน่อแล้วดูครับ เอ้ยอย่า เดี๋ยวซูมก่อน มันไม่เห็น เนี่ยครับ นี่ที่ผมเคยบอกไอ้อย่างแม่เขาเล็กอย่างเงี้ย ลูกเขาก็ไม่ได้เล็กนะครับดู โคนก็ใหญ่ก็อวบ ถ้าหน่อขนาดนี้นะครับ10หน่ออัพนะกว่าจะได้โลครับ 10หน่ออัพถึงจะได้โล เริ่มแล้วครับ เริ่มอยากออกหน่อละ ไก่เราก็จะได้เก็บนะ ถ้าไก่ไม่เก็บนี่ มาเคลียร์ขี้ไก่เก็บเราหมดครับ เป็นโพรงเป็นอะไรหมด โอเคครับ เดี๋ยว บางทีคลิปมันก็จะยาวเนาะ <laughs> ผมก็ไม่จะค่อยจะอัดคลิปยาวปันใดครับ โอเค ฝากติดตามไอ้เพจกับ TikTok ด้วยนะครับ ไร่บุญตาเหมือนกัน ถ้าเป็นเพจก็ไร่บุญตาปลูกพืชผสมผสานจังหวัดเลยครับ ถ้าเป็น TikTok ก็ไร่บุญตา นี่แหละครับ ใครสนใจเข้าชมสวนก็เดี๋ยวผมบอกเบอร์ไว้อีกทีนะครับ กับอยากได้ต้นพันธุ์เนาะ กิ่งพันธุ์หรืออยากกินหน่อสด เดี๋ยวผมบอกเบอร์อีกทีนึงนะครับ 0931619256 นะครับ เบอร์ส่วนตัวผมเอง อยากเข้าชมสวนหรือ อยากได้หน่อพันธุ์หรือหน่อสดทักมาเลยนะครับ ปีนี้นะ แล้วก็ ผมมีอยู่ 2 แปลงนะครับ แปลง ข้างล่างเป็น เบอร์ 3 ข้างบนนู่น อีก 3-4 ไร่ก็เป็นเบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 9 ครับ อยู่ด้วยกัน โอเคครับ คลิปนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ข้างหน้าเราเป็นไผ่ซางหม่น 200 กอ เดี๋ยววันหน้าไปดูกันใหม่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาดูอุโมงค์นะครับ อีกสัก2 เดือนจะเห็นอุโมงค์ไม้ไผ่ สวยๆครับ <laughs>